ห้อยพระอะไรก็ได้ แต่ต้องห้อยด้วยใจ ไม่ได้ห้อยที่คออย่างเดียวต้องห้อยที่ใจ พระอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็ขลังทำอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็สำเร็จ ความดีเท่านั้นครับ เชื่อผมที่จะทำให้คุณสำเร็จไม่เกี่ยวกับพระเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ มีคำถามอีกแล้วครับ มีคำถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับว่าเกิดวันเสาร์ อยากห้อยพระ ประจำวันปางนาคปก จะให้ผมแนะนำหลวงพ่ออะไรนะครับ ถ้าในมุมมองผมนะ ในมุมมองผมเนี่ยก็ เรื่องของจิตใจเนาะเรื่องของความที่คนโบราณเขาแนะนำกันมา บอกกล่าวกันมาว่าให้ห้อยพระแบบนี้เนี่ยมันก็มีมาอย่างยาวนาน คนเกิดวันเสาร์เนี่ยก็ไม่จำเป็นเสมอไปที่จะต้องห้อยพระนาคปกนะครับ ไม่ได้จำเป็นเสมอไป แต่เพียงเขากำหนดว่าพระนาคปกเป็นพระประจำวันเสาร์นะครับถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยพระประจำวันเสาร์ปางนาคปกเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ถ้าเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ผมแนะนำพระเจ้าคุณนอ พิมพ์นาคปก ปกยะลา ปกยะลา ปกกฐินยะลา ปกเจ็ด ปกใบโพ นะครับ พระนาคปกกูวัดลาดบูนะ ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็นิยมให้ห้อยปกมะขามนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนเกิดวันเสาร์แล้วเกิดปีนักษัตริย์ปีมะโรงต้องห้อยเลยพระนาคปก แต่ถ้าเกิดวันเสาร์ธรรมดาทั่วไปเนี่ย ห้อยเป็นพระพุทธปางสมาธิได้หรือปางชนะมารได้ ไม่จำเป็นจะต้องห้อยนาคปกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อมูลความรู้เล็กๆนะครับ ปกใบมะขามมีทุกเกจิ หลวงพ่อเกษม หลวงปู่ทิม หลวงปู่โต๊ะ ปกใบมะขามอ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธานะครับ แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆว่า ห้อยพระอะไรก็ได้ แต่ต้องห้อยด้วยใจ ไม่ได้ห้อยที่คออย่างเดียวต้องห้อยที่ใจหนึ่งคุณจะต้องมีเรื่องของความกตัญญู ความเมตตา เป็นคนดีไม่ทำชั่วนี่ครับห้อยพระอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็ขลังทำอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็สำเร็จ ความดีเท่านั้นครับ เชื่อผมที่จะทำให้คุณสำเร็จไม่เกี่ยวกับพระเลยนะครับ การห้อยพระเนี่ยให้รำลึกถึงว่า อย่าทำชั่วนะ เรามีพระพุทธองค์มีพระมีธรรมชำระจิต มีพระจงยั้งคิดสิ่งบัดสี มีพระมีธรรมรู้ชั่วดี มีพระดีเป็นที่คุ้มครองใจ ไม่ได้คุ้มครองอย่างอื่นเลย นอกจากคุ้มครองตัว คุ้มครองใจต้องทำความดีครับ ห้อยพระอะไรก็ได้ การปฏิบัติสำคัญกว่าการบูชาเสมอนะครับ ใครชอบอะไรนะครับ อยากรู้เรื่องราวอะไร อยากรู้แบบไหน มีคำถามอะไรใส่ไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ทั้ง YouTube และ Facebook และทุกช่องทางนะครับ วันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @TONE8888 TONE 8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02-195-9999